ครับผม <laughs> ก็ เป็นรูปแบบการแสดงใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังแบบ <tsk> คิดถึงแบบเรื่องงานพระครูว่าจะแบบจะออกลุคไหนก็แบบมันก็มีความคิดในหัวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอุ๊บไปก่อน ทุกคนก็จะได้เห็น ว่าเป็นเรื่องอะไรสักประมาณสัก1 เดือนก่อนเข้างานพระครูก็ทุกคนก็รู้แล้วว่าเรื่องอะไร เพลงเปิดฉากร้องเพลงอีกนะคะเพราะมากเพลงเปิดฉาก อ๋อ ไอ สาวนครชัยศรีใช่ไหมครับเสียงควรเพลงบรรเลงร้องว่า วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เจ้าภาพขอเพราะว่า เราเล่นครั้งแรกที่งานพ่อสอรักใช่ไหมครั้งที่สองก็คืองานของที่คุณแม่ที่สระบุรีที่เขาขอมา แล้วครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พอเล่นคืนนั้นปุ๊บเขาเจ้าภาพโทรขอเลย ผมชอบอะไรอย่างนี้นะผมมีความรู้สึกว่ามันดี เขาทำอะไรกันเนี่ย
กวดมอไซค์
ฮะ
โดนแผลไข่ผู ชอบกวดมอเตอร์ไซค์
อืม
น่าจะอุบัติเหตุแล้วนะ
อืม สวัสดีครับ เมื่อคืนดำรงเต้นเพลงเหรอใช่น่ารักขอบคุณเขามากเลยที่เขาร้องเพลงครับรัก ด่าเต้น <laughs> ดูกันนะคืนนี้ผมขอให้ไลฟ์สดละ15,000คืนนี้ผมขอเพราะรอบที่แล้วมันหมื่นอะไรอ่ะ14,000ป่ะ13,000 14,000คืนนี้ขอสัก15,000นะสวัสดีพี่แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้าก็ชอบมีหลายอารมณ์ดีค่ะใช่ครับเรื่องลิเกอ่ะส่วนใหญ่ถ้ามันมีหลายอารมณ์อ่ะมันดี ทุกคนจะไม่เบื่อ นุ้ยนั่นอะไรเงี้ยยางแตก
มีรถพยาบาลด้วยนะ
อืม
โดนนน นี่
ชอบเรื่องนี้ค่ะอืม หลายคนชอบนะครับผมยังชอบเลย <laughs> ก็ต้องมารอดูกันว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะทำให้ดีกว่าครั้งที่แล้วนะครับ แต่เชื่อว่าครั้งที่แล้วก็ดีแล้วแหละแต่มันก็จะดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับ พี่อยู่สิงห์บุรีได้ดูแล้วเจอกันครับผมชาวสิงห์บุรีวันนี้เจอกันนะครับผมแล้ววันนี้ขอให้ไม่มีฝนนะจ๊ะไม่ไหวกับฝนแล้วเมื่อคืนคือโคตรแฉะ เมื่อคืนฉ่ำมาก อืม คืนนี้ดูดอกแก้วสิงเหนาะไหมหรือแอบรักดีมันไม่มีพี่มันไม่มีในโบสถ์มันจะมีได้ไงล่ะพี่ ไม่มีในโบสถ์ครับพี่วันดี คืมทั้งวันเลยจ้าโอ้ ไม่ ที่งานไม่มีโดมใช่ไหมครับวัดเสือข้ามอ่ะ ไม่มีโดมใช่ไหม สวัสดีครับ กินเอาแรงหน่อย ครับผม เมื่อคืนเขาน่ารักดำรงน่ารักเมื่อคืนอะมากเลยดำรงดีเลยเมื่อคืนอะ น่ารัก อร่อยดีครับอร่อยดีครับ คือ ผมก็เริ่มลดน้ำหนักแล้วล่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือ กินน้อยลง ยังไม่กินก็คือ กินรองท้องไว้เพราะว่า ผมเป็นประเภทที่แบบว่า ถ้าผมไม่ได้กินเลยเลยอะผมจะตัวสั่น แค่ ให้มันมีอะไรแบบว่า ได้ลงท้องหน่อยก็พอละ น้ำตาลในตัวน้อย ครับผม ขอบคุณมากครับคุณพี่น้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยววันนี้เราเจอกันนะทุกคนที่วัดเสือข้ามนะครับผมวัดเสือข้ามเดี๋ยวเราเจอกันนะทุกคน ก็วันนี้อยากให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับพระเจ้าอาด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับพระเจ้าอาด้วยนะครับผมคนละ1ใบแดง2ใบแดงแล้วจะมาเปิดระบบติ้งกันนะครับผมไม่มีโปรครับไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีโปรครับผมราคาเดียวพร้อมกันทั้งหมดครับผม นะครับราคาเดียวพร้อมกันทั้งหมด มีครับผมมีที่พี่หมาย Channel ครับพี่หมาย Channel สวัสดีคุณนัชชาครับผม ครับผม ฝากระบบตุงติ้งกับพระเจ้าอาด้วยนะครับผม เพราะว่าน่าจะถึงงานเย็นอยู่ น่าจะถึงงานเย็นอยู่เพราะว่าจะไปถึงงานนะวันนี้น่าจะเพราะว่าถ้าเล่นเรื่องที่ไหนไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอกเพราะว่าต้อง ตั้งสติ ไม่งั้นเดี๋ยวเล่นลิเกไม่ถูก สวัสดีน้องปอแป้งด้วยนะครับผมสวัสดีคุณแอนนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม ผมเป็นปานครับใต้จมูกครับผมสวัสดีคุณพี่แอนครับผมสวัสดีคุณหนูแบมครับสวัสดีน้องกระต่ายด้วยสวัสดีครับ เจอกันเมื่อไหร่ดีกระต่าย ร้านนี้ไม่ว่างเชิญรถทัวร์จอดที่อื่นจ้า <laughs> สวัสดีครับน้องกระต่ายเจอกันเมื่อไหร่ดีหนู สวัสดีคุณอ่องน้อยด้วยนะครับหาว่างอยู่ครับได้เลยเดี๋ยวเจอกันนะ แต่วันเกิดพี่ต้องมานะ วัดสมานในเรื่องดำดงครับผมหาเจ้าภาพขอเรียบร้อยแล้ว วันนี้เรื่องอะไรครับวันนี้เล่นเรื่องเร่ลิสยาครับผม เร่ลิสยาวันเกิดเจอกันครับ แล้วฝากบอกพี่ทุกคนด้วยนะครับใครที่สั่งเสื้อรอเสื้อก่อนนะครับเสื้อจะเสร็จในวันที่11นะครับผมแล้วก็จะทำการจะส่งเนี่ยไม่เกินวันที่13ถึงทุกคนเนี่ยไม่เกินวันที่16นะครับ ใช่ร้องเพลงแอบรักน่ารักมาก แถวปากน้ำยังไม่มีครับผมยังไม่มียังไม่มี ช้ำปะเจ็บมาจนหัวใจเซเวมันรอถึงเซนัทเลยรอเลยครับผมวันนี้มาโรดี้อีกแล้วนี่เหรอ ลุคนี้เป็นไงทำให้กล้าวใจบ้างไหม ทำให้คิดถึงพี่อยากมาหาพี่บ้างไหม เธอเจ้าความพี่ คืนนี้ต้องร้องให้สารดอกแก้วรอดูเลยครับผม ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีครับผม พี่เพมเลย จำดูห้องฟ้าก็ดึงขับนะ ใจสั่นเลยฮะเจอกันนะครับ ใจสั่นเราต้องรีบมาหาพี่แล้ว คนนี้เพิ่งใส่สีขาวเดี๋ยวฝนกระหน่ำใช่แต่สีขาวแต่ฝนตกทุกทีอ่ะ ใส่สีขาวฝนตกทุกที พระเจ้าอาจะโดนอะไรอีกไหมครับไม่รอดครับพี่จินนี่ การันตีเลยว่าไม่รอดยังไงก็โดน <laughs> ไอเดเซอร์เดี๋ยวจากรอก่อนนะครับตอนนี้เขากำลังผลิตอยู่เสร็จวันที่11นะครับกำหนดการที่ลงกันไว้ กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บ่เคยสนไป พอจังหน เป็นอย่างเจ้าคือ ขอบคุณครับหนูขอบคุณน้องกระต่ายครับ โอเคทุกคนงั้นเอางี้เดี๋ยวพี่เนทขออนุญาตนั่งรถก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เราจะไปเจอกันที่งานเพราะว่า นั่งรถไปมาแล้วชักเริ่มเวียนหัวแล้ว นะ มาจากเริ่มเวียนหัว เดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นแล้วกัน นะเดี๋ยวไปถึงงานแล้วก็เดี๋ยวจะมา ไลฟ์สดอีกทีหนึ่งตอนแต่งหน้านะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับเดินทางปลอดภัยเจอกันครับน้องกระต่ายเจอกันครับสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายเจอกัน เจอกันนะครับ